ไปนนทบุรีครับมีการประเมินตรวจสอบสถานที่เพาะปลูกกัญชาพร้อมกำหนดแนวทางในการจัดสรรพื้นที่ในการปลูกครับเป็นยังไงบ้างครับ ที่วิสาหกิจชุมชนแผ่นดินเงินแผ่นดินทองตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีและวิสาหกิจชุมชนเฮอร์สตรา นางนิสากรวิสิทธิ์สรอัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับพร้อมกับคณะก็ลงพื้นที่ครับเพื่อไปประเมินตรวจสอบพิจารณาสถานที่เพาะปลูกกัญชาพร้อมทั้งแจ้งแนวทางการปฏิบัติด้านการจัดเตรียมสถานที่ซึ่งจะมีกฎระเบียบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บรักษาและการควบคุมการ ปลูกนะครับสำหรับผู้ขอรับอนุญาตปลูกซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทห้าเฉพาะกัญชา ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ สำหรับผู้ที่ขอรับอนุญาตในการปลูกนะครับก็ต้องมีการผลิตที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยที่จำเป็นต่อการเพาะปลูกและการผลิตของกัญชาทางการแพทย์ผ่านระบบมาตรการรักษาความปลอดภัยมีบทบาทสำคัญในการป้องกันการนำกัญชาออกไปใช้ในทางที่เหมาะสมด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะทำการประเมินตรวจสอบสถานที่ก่อนที่จะอนุญาตให้สามารถดำเนินการเพาะปลูกได้ซึ่งหลักเกณฑ์ ต่างๆก็มีความยืดหยุ่นนะครับไม่ไม่ฟิกมากนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเน้นลดความเสี่ยงที่จะนำกัญชาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายนะครับมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ที่จะทำได้มากกว่าการกำหนดมาตรการเฉพาะที่จำเป็นที่ต้องดำเนินการนะครับโดยแนวการปฏิบัติเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกรณีก็คือกรณีสถานที่ปลูกขนาดใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยก็คือพื้นที่มากกว่าห้าสิบตารางเมตรขึ้นไปนะครับอันนี้หลายอย่างต้องมีการตรวจสภาพพื้นดิน
อืม ค่ะ
ต้องมีกล้องวงจรปิดนะครับอีกกรณีหนึ่งเป็นสถานที่ปลูกขนาดเล็กขนาดเล็กเนี่ยก็คือพื้นที่ที่จะปลูกกัญชาน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าสิบตารางเมตรพื้นที่ขนาดเล็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีกล้องวงจรปิดนะครับ
อืม ค่ะ
แต่อาจจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของสภาพดินด้วยนะครับแต่ละกรณีเนี่ยจะมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันก็แล้วแต่ตามความเหมาะสมของพื้นที่ทั้งหมดก็เพื่อลดความเสี่ยงครับในการที่จะนำกัญชาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ถ้าเป็นกัญชงเนี่ยกัญชงก็จะอีกส่วนหนึ่งกัญชงนี้จะปลูกได้นะครับไม่ต้องไปรวมกลุ่มกันไม่ต้องไปร่วมกับวิสาหกิจติดต่อได้ที่สาธารณสุขในจังหวัดได้นะครับ
ค่ะ ได้เลย ค่ะ